ทักทายไหว้ย่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มื้อนี้ปานใจไปย่างตลาดเช้ามาจ้า ไปพ้อยายเฒ่าเพิ่นขายดอกแคตูมๆ ดอกสวยๆ พี่น้อง เบิดซามเนี่ย 20 บาท ดอกสีแดง ปกติบ่ค่อยมีคนเก็บดอกสีแดงมาขายเด้อค่ะ มื้อนี้มีคนเก็บมาขายก็เลยว่า อ้าว อุดหนุนจักหน่อยหนึ่ง คิดอยากเอามากินกับน้ำพริกกะปิแหมจ้ะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่พ่อครัวว่าลวนให้แหน่ จะกินกับไอ้น้ำพริกกะปิพันปี น้ำพริกกะปิพันปีก็เฮ็ดไว้พันปีค่ะ แช่ไว้ในตู้เย็น อยากกินมื้อใดก็เอาออกมา พ่อใหญ่พ่อครัวลาวก็ตั้งกระทะเนาะค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันไก่ น้ำมันไก่ก็คือน้ำมันจากที่เฮาทอดหนังไก่มื้อนั้นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ใส่ตู้เย็นไว้ มันก็จะแข็งโป๊ก แต่ว่ามันจะหอมพี่น้อง เพราะว่าเฮาเอาใส่ตู้เย็นไว้ มันก็เลยจะหอมนานหอมทน พ่อใหญ่พ่อครัวลาวก็ลีลาพี่น้อง จนควันขึ้นแล้วก็บ่เอาไอ้ดอกแคลง ก็เป็นจั่งที่เห็นนะคะละจ้า ก็ไหม้แหน่บ่ไหม้แหน่ก็ตามกระเยิมลาว แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ ปานใจบ่ได้เฮ็ด ปานใจให้อภัยได้ <laughs> เฮาแผนกกินพี่น้อง ติหลายบ่ได้เด้ กินนำเขา เขาเฮ็ดจั่งใดก็กิน เขาเฮ็ดให้ก็พอแฮงแหละพี่น้อง บอกเขาเฮ็ดให้ เขาเฮ็ดให้ก็พอแฮง เจ้าอย่าไปหาติเขา มีบ่จักคนดอกที่เฮ็ดกับข้าวให้เฮากินได้ เวลาเฮาบอก หาลางคนเขาปัดดากใส่เฮาพร้อมพี่น้อง อดสาเอา อยู่นำกันสองคนตายายกะมีผิดกันแน่เนาะพี่น้องเนาะ ยามฮักกะต้องฮักกันแฮง ยามซังกันก็คือสิฆ่ากันได้นี่แหละพี่น้อง <laughs> คันพ่อใหญ่พ่อครัวลาวว่าได้ยินว่าข่อยมาเว้าพื้นเพิ่นน่ะ เพิ่นก็สิซังนำหน้าข่อยอยู่แน่พี่น้องเนาะ ก็ซ่างแหล้ว เพิ่นบ่รู้ดอกพี่น้อง แต่คลิปข่อยเพิ่นก็บ่เบิ่ง <laughs> บ่แม่นเก็บกดเด้ ข่อยเว้าสู่ฟังซื่อๆ ไปพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว ผัดลวนๆ พอให้มันสุกนี่แหละ หอมๆ หอมๆ พี่น้องจ๋า หิวข้าวเลยข่อย เช้านี้หมู่เจ้ามากินข้าวนำข่อยเด้อ กับข้าวข่อยหลายเด้มื้อนี้ พุ้นน่ะ กับข้าวกะจะมีน้ำพริกกะปินะพี่น้อง ไข่เป็ดต้มยางมะตูม เว้ย คนละสองฟอง แล้วกะมีผัดผัก แล้วกะมีแกงหน่อไม้ซื้อมาพี่น้อง ไปพี่น้อง มาพี่น้อง มาพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า มาเบิ่ง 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 หมู่เจ้าว่าเป็นตาอยากบ่ หรือว่าเป็นตาอยากแต่ข่อยวะ ข่อยอยากกินผู้เดียวบ่หือ เพี้ยพี่น้องค่ะ กินกับน้ำพริกกะปิ ขมอำลำ ขมน้อยๆ แบบกำลังดีพี่น้อง มีมะระพร้อม น้ำพริกกะปิกระปุกเก่า แซ่บคือเก่าเด้ล่ะ ไปพี่น้อง บ๊ายบายเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า